นี่คือเรื่องจริงและเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่บ่งบอกว่ามนุษย์ต่างดาวอาจมีอยู่จริงและเคยพยายามติดต่อมนุษย์โลกมาก่อน คืนหนึ่งในปีพ.ศ. 2520 นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยโอไฮโอได้รับคลื่นวิทยุปริศนากำลังสูงจากห้วงอวกาศซึ่งตรวจจับได้เป็นเวลาถึง 72 วินาทีและเมื่อนำมาวิเคราะห์เทียบเคียงกับสัญญาณอื่นๆจากนอกโลกก็บ่งชี้ว่าสัญญาณนี้มีความเป็นไปได้สูงสุดในประวัติศาสตร์ที่อาจจะเป็นการสื่อสารจากมนุษย์ต่างดาวเนื่องจากค่าที่ทุกคนเห็นอยู่บนหน้าจอนี้เมื่อนำมาถอดรหัสเราจะได้เป็นข้อความที่เขียนว่าว้าวซึ่งมีทฤษฎีเกิดขึ้นต่างๆมากมายและหนึ่งในนั้นที่มีคนเชื่อถือมากที่สุดนั่นคือการติดต่อจากสิ่งมีชีวิตต่างดาวเนื่องจากมันมีความถี่คลื่นอยู่ที่ 1,420 เมกะเฮิรตซ์ซึ่งเป็นช่วงคลื่นที่อะตอมไฮโดรเจนถูกปล่อยออกมาและหากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาพยายามติดต่อมนุษย์โลกพวกเขาก็อาจจะใช้คลื่นความถี่นี้เพราะเป็นสากลทางฟิสิกส์มากที่สุดแล้วแต่จุดที่น่าสงสัยก็คือทำไมสัญญาณเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวและไม่เคยตรวจพบอีกเลยการค้นพบ Wow Signal สร้างความตื่นเต้นให้กับวงการดาราศาสตร์ที่พยายามไขปริศนาของที่มาลึกลับมาจนถึงทุกวันนี้